ทำไมการเรียน art เนี่ยในมหาลัยชั้นนำของโลกทุกที่จึงมีราคาสูงนะครับ โอเคมันจะมีเหตุผลอยู่ในนั้นเยอะ ถ้าเกิดว่าท่านเป็นคนที่ เคยลงทุนกับการเรียนอะไรที่มันมีราคาสูงเนี่ยท่านลองอ่านดูนะว่าท่านเห็นด้วยไหมนะในเหตุผลต่างๆ ในความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันใช่มากๆ มันเป็นเหตุผล ดังนั้นแหละ มัน จึงทำให้เราสามารถที่จะเรียน art แล้วเราสามารถที่จะไปเจอช่องทางหรือประสบความสำเร็จได้ แต่ทีนี้มีเรื่องหนึ่งครับน่าสนใจมากเลยมี ท่านหนึ่งนะฮะคุณนารุนะฮะได้คอมเมนต์ไว้ว่าเรียนแพงแต่สุดท้ายเนี่ยถูกแทนที่ด้วย AI หรือเปล่านะครับ อันนี้ถามเพราะไม่รู้จริงๆ ไม่ได้กวนนะฮะอันนี้ผมว่าดีมากเลยนะฮะต้องขอบคุณคุณนารุนะฮะ คือมันจะเป็นคำถามของหลายคนมากๆนะครับ ที่เขา มองเข้ามาแล้วก็เห็นใน การขับเคลื่อนของโลกในยุคใหม่นี้ว่าทุกๆอย่างมันมีเป็น AI ใช่ไหมฮะมี AI เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในทางใดทางหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจึงอยากจะมาให้แนวทางนะ แล้วก็ท่านลองฟังผมในเหตุผลของผมดูนะ แล้วท่านลองคิดตามนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะ AI เนี่ยจะแทนที่หรือเปล่านะครับ ผมบอกได้เลยครับว่า AI จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการช่วยคนทำงานให้ทำงานได้ดีขึ้น แทนที่ผมจะต้องมีทีมที่คอย analyze คอยวางแผน เราจะทำสินค้าแบบนี้ เราจะเอาสินค้าตัวนี้ไปตอบโจทย์ในตลาดใด เราอยากจะทำการสื่อสาร เราอยากจะบอกถึงคนที่ เคยใช้ซอฟต์แวร์นี้ในการทำงานว่าปัจจุบันนี้มีซอฟต์แวร์อีกตัวนึงนะ ชื่อ Blender Blender ทำอย่างนี้ได้เข้ามาดูที่ผมทำนะ แล้วถ้าท่านสนใจผมสามารถที่จะ เอาสิ่งนี้ไปสอนท่านได้ การ collect ข้อมูล การหาข้อมูล การวาง ทิศทาง นะครับ ทุกอย่างเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าในวันนี้เราจะต้องใช้ AI เข้ามาช่วย เช่น ChatGPT ChatGPT เนี่ยถือเป็นเพื่อนคุยคนสำคัญ ถือเป็น ผมจะเรียกว่ามันเหมือนกับถ้าท่านเคยดูหนังนะ Ready Player One นะฮะ ตัวเอกใส่แว่นทุกๆคนอยู่ในโลกเสมือน เสร็จแล้วทุกคนเข้าไปใช้ชีวิตในนั้นจริงๆ เวลาที่เราได้รางวัล เราได้รางวัลจริงๆ เราเอามาใช้เป็นเงินจริงๆ โลกเสมือนกับโลกจริงนี่คือ seamless blend เข้าหากัน ในหนัง Ready Player One เนี่ย มันจะมีสถานที่อยู่สถานที่หนึ่งเป็นห้องสมุด ที่ห้องสมุดเนี้ยจะมีบรรณารักษ์อยู่ใช่ไหมฮะ บรรณารักษ์ก็คือคนที่จะประจำอยู่ที่นั่น เขาจะรู้ว่าที่ห้องสมุดเนี้ยมีอะไรอยู่ตรงไหน พระเอกเนี่ยเดินเข้าไปค้นหาข้อมูลเพื่อที่จะทำภารกิจ พระเอกเดินเข้าไปถามบรรณารักษ์ว่า ผมอยากจะหาข้อมูลของคนคนนี้ในช่วงเวลาประมาณตรงนี้ว่าคนคนนี้เขามีชีวิตเขามีเพื่อนเขามีการทำงานเขาทำอะไร เขาเจอกับอะไรเขาเผชิญกับสภาวะทางอารมณ์แบบใด บรรณารักษ์ก็จะพาตัวพระเอกเนี่ยเข้าไปยังล็อกความทรงจำที่เป็นล็อกความทรงจำนั้นๆ แล้วก็ขุดคุยหาข้อมูลได้ ผมมองว่าบรรณารักษ์ในหนัง Ready Player One เนี่ย มันใกล้เคียงมากกับ AI ในวันนี้ แต่ในมุมของ AI Replace Artist เนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าบริษัทของผมเนี่ย ผมอยากเอา AI replace artist เนี่ย ทำไม่ง่ายนะครับ คือทำยากมาก ถึงแม้ว่า artist คนนั้นจะเป็นคนที่ ไม่ใช่คนที่ talent ที่สุดไม่ได้เก่งที่สุดเนี่ย แต่ว่า ใน task งานจริง ๆ ที่เขาทำเซิร์ฟลูกค้าจริง ๆ เนี่ย ยังไม่มี task งานอะไรนะครับของ artist นะฮะ ที่ AI สามารถที่จะคิดแทนและทำแทนได้ AI เนี่ยเป็น tool ให้เราไปใช้ แต่ถามว่า ผมรับลูกค้าเข้ามาลูกค้าอยากจะผลิตสิ่งนี้ ผมหา AI tool สักตัวหนึ่งที่จะเซิร์ฟลูกค้าให้ลูกค้าไปถึงฝั่งแล้วผมประหยัดเวลาได้โดยที่ผมไม่ต้องไปมีบทสนทนาใด ๆ ผมไม่ต้อง service ใด ๆ ผมปล่อยให้ AI ทำงานแทนผมเลยเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้มีความใกล้เคียงเลยนะครับ ที่ AI ในวันนี้นะครับ ที่เราบอกว่า AI พวก gen ภาพหรืออะไรพวกนี้จะทำแทนได้เนี่ยคือทำไม่ได้เลย AI ในวันนี้มันต้องการคนที่เข้าใจธุรกิจแล้วไปใช้กลุ่มที่ทำเฉพาะสาย คุณลืม AI ไปได้เลยครับ คือคุณต้องโฟกัส hard skill ครับ คุณจะทำ programming คุณโฟกัส hard code คุณจะไปวิศวะ คุณโฟกัสในเรื่องของ math คุณโฟกัสในเรื่องที่เป็น pure ของวิศวะ คุณต้องการที่จะทำธุรกิจ คุณโฟกัสในเรื่องของการค้าขายการเข้าใจคน AI เป็นตัวช่วยปลายทาง ไม่ได้เป็นจุดริเริ่ม ไม่ได้เป็น hard skill คุณอยากที่จะเป็น 3D generalist เหมือนผม คุณโฟกัส Blender ครับ เก็บ skill พื้นฐานทั้งหมด คุณต้อง create งานได้ แล้วคุณต้องควบคุมมันได้ 100%นี่คือสายคนทำงานเซิร์ฟตลาด AI ยังไม่สามารถที่จะ ทำได้แม้กระทั่งใกล้เคียงว่าตอบโจทย์ลูกค้าได้ เรายังใช้คนอยู่ เรายังต้อง invest ในคน เรายังต้อง invest ในการ training เราต้อง invest ใน hard skill คนที่ invest ในสิ่งพวกนี้ล้วนเป็นคนที่ ได้ผลตอบแทนที่ดีทั้งสิ้น ยังไม่มีนะครับที่ผมเห็นว่าคนคนนี้เป็น artist แล้วเขาใช้ AI แล้วเขาทำผลตอบแทนได้ดีมากๆกว่า artist ที่ใช้ hard skill นอกจากว่าคนคนนั้นจะ เขียนโปรแกรมเพื่อสร้าง AI แล้วไปเป็น AI engineer อยู่ที่บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ทำ tech เออ อย่างนั้นนะใช่ อย่างนั้นนะเข้าท่า หรือ AI engineer มีbackground ของการเป็น developer เขียน hard code ได้ใช้ AI ได้ด้วย ใช้ AI ช่วยสร้างโค้ด ทำงานได้เร็วขึ้น แล้วตัวเอง fix ได้ด้วย โอเค โอเค อันนี้คุณต้องได้เงินเดือนเยอะแล้วแหละ อันนี้ไม่เถียงเลยนะฮะ เพราะคุณ fix ปัญหาได้เร็วขึ้นนะครับ แต่มันไม่ใช่ภาพที่ว่า เอ้ย โรงเรียนของเราสอน CG มายาวนานใช้สิ่งที่เป็น industry เราทำ hard skill hard skill ทั้งหมดถูกทดแทนด้วย AI อันนี้ไม่ใช่เลยครับ คนละเรื่องเลยครับ คนละงานคนละส่วน ลองไปดูถึง Product ของ Apple พวก Mac ต่างๆ iPhone iPad i อะไรทุก i ไม่มีอันไหนไม่มี CG ไปดู Samsung ทุกตัวไม่มีอันไหนไม่ใช้ CG นะหรือว่าดูรถยนต์นะ Toyota Honda หรือจะเป็นรถยนต์ในยุคที่เป็น EV มีตัวไหนที่ไม่ใช้ CG ไหม นะไม่มีนะครับ เราจะเห็นเลยว่างานผลิตที่ใช้ hard skill เนี่ย ยังไงโลกก็ต้องการ เพราะงานผลิตที่ใช้ hard skill โดย Blender โดย Maya เราสามารถที่จะควบคุมทุกอย่างได้แบบ 100% นะลูกค้าเฉพาะทางของเราอะต้องการ เขาต้องการที่จะ direct นะครับ แต่ว่าในโลกใบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีสื่อแค่เพียงอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าทุกสื่อมันจะต้องเป็น CG High End แบบที่ผมกล่าวไป มันมีสื่ออีกเยอะมาก บางสื่อเป็นภาพนิ่ง แบนเนอร์ Print Ad Motion Graphic พวก Sale and Promotion วันตามเทศกาลต่างๆ เราจะเห็นสื่อเต็มไปหมดเลยที่ถูกยิงออกมาทางโซเชียล และสื่อเหล่านั้นนะถามว่าเราจำเป็นไหมที่เราจะต้อง hard skill แบบใช้ Blender หรือใช้ Maya ทำในยุคที่ AI Gen มาเฮ้ยใช้ AI Gen สิ เพราะว่ามันได้เวลาคืนมาบางครั้งเนี่ยเรามีเวลาแค่วันนี้เราจะยิง ad ในช่วงระยะเวลาประมาณ week นี้ เราสามารถที่จะใช้เครื่องมือที่โลกเนี้ยมันไปถึงในตอนเนี้ย AI Gen ต่างๆอ่ะเอามาช่วยทำงานสิ เราจะได้มี เป็นผลิตภาพออกมาจริงๆ เราจะได้มีตัวชิ้นงานออกมาเพื่อเอาไปใช้ทำแคมเปญการตลาดเพื่อที่ว่าเราจะได้ทันใช้อ่ะเพราะทุกๆอย่างมันเร็วอ่ะนะฮะ ในสาย ของสิ่งที่โรงเรียนเราสอนเนี่ยหรือว่า training เนี่ย มันไม่ใช่ สายเดียวกัน กับ สายที่จะถูกแทนที่ด้วย automation ในลักษณะว่า ฉันอยากได้แคมเปญนี้กด gen ได้ภาพมาจบ มันไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียว เพราะอันนี้มันคือเป็นเฉพาะทางเราเน้นการควบคุมได้ คนที่ต้องการ skill เหล่านี้นะครับ ทีมกราฟิกที่ต้องทำงานกราฟิกที่มีความสำคัญ ทีม motion ทีม present ทีม visualize ที่ต้องการ ผลลัพธ์ที่ควบคุมได้ 100%ต้องการจะนำเสนอในสิ่งที่ข้อมูลเป๊ะ ภาพเป๊ะนะทุกๆอย่างจะต้องดูอลังการเทียบเท่าแบรนด์ใหญ่นะครับ ในกลุ่มตรงนั้นต่างหากที่เขาจะ เรียนในวิชาตรงนี้ แต่กลุ่มที่จะถูก AI ทดแทนก็คือสื่อต่างๆเนี่ยผมตอบไปแล้วงานสื่อสารองค์กร ที่ทำแบบลักษณะทั่วๆไป งาน PR ข่าวการตลาดแบนเนอร์ต่างๆ สื่อโซเชียลมีเดียงาน present ที่เน้นข้อมูล ไม่ได้ต้องการเน้น storytelling หรือว่าการ direct แบบเป๊ะทุกขั้นตอนว่าอะไรจะเกิดขึ้นในงานภาพนะครับ เราจะเห็นว่า มันดูเหมือนกับว่า ผู้ใช้เครื่องมือก็เป็นคนละกลุ่มกันแล้ว ผู้ใช้เครื่องมือในกลุ่มของผมจะต้องโฟกัส hard skill ก่อน ผู้ใช้เครื่องมือในกลุ่มที่ไม่ต้องมี artistic แต่ว่าคุณต้องนำเสนอข้อมูล กลุ่มนี้ครับลูกค้าหลักๆเลยที่จะต้องใช้ AI และเดิมทีกลุ่มคนตรงนี้หลักๆเนี่ย อาจจะไม่สามารถที่จะใช้เครื่องมืออื่นใดในการนำเสนองานที่เขาต้องการได้ จะไปเรียน Photoshop หรอ จะไปใช้ Illustrator หรือจะไปใช้ Motion ก็ยากแล้ว จะไปใช้โปรแกรมทำพวก Motion After ก็ยากแล้ว จะไปเรียน Blender หรอ โอ้โห ยิ่งยากหนักกว่าเดิมอีก ให้ทีมกราฟิกทำดีกว่า เราจะเห็นว่าคนกลุ่มนี้ครับ เขาก็จะไปใช้ในเครื่องมือ AI GEN ครับเพราะเครื่องมือ AI GEN ตอบโจทย์ครับ ในแง่ของราคา ในแง่ของคุณภาพที่ได้ ระยะเวลา คุณค่าที่เราต้องการที่จะส่งต่อและแลกกลับมา มันสมดุลกันทั้งหมดเลย มันเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ มันเป็นเครื่องมือของ mass แต่ไม่ใช่ฮะกับสายที่เรียน hard skill แบบที่ผมสอน วิธีการสร้างคุณค่าของงานก็ต่างกันอย่างสิ้นเชิง เราจะเห็นว่ามหาลัยหรือสถาบันการศึกษาที่เป็นระดับโลกเนี่ย เขาจะเน้นนะครับในการเรียนทางด้านนี้นะฮะกับ ดีไซเนอร์กับคนที่มีความ craft บางคนอาจจะเป็นสถาปนิก บางคนอาจจะเป็น director นะทุกคนเนี่ยเรียกว่ามี ความสามารถในทางของ craftsmanship ในการคิด analyze วิธีการที่จะใส่ลงไปการสร้าง value การสร้างมูลค่า การสร้างทำ storytelling การสร้าง branding ในบรรทัดสุดท้ายผมอยากจะบอกแบบนี้ วิธีการเช็คตัวเองว่าเราจะอยากไปยังไง ก็ให้ดูว่า เราชอบวิธีการสร้าง value แบบไหน ถ้าเราชอบวิธีการสร้าง value ด้วยการ prompt และนำเสนองาน เราชอบมันมาก เรารู้สึกว่าสิ่งนี้ unlock limitation ให้เราแล้วเราสามารถที่จะขายงานได้ดีขึ้น ถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บคุณใช้เลย คุณใช้มันแล้วดีคุณใช้ คุณไปในสายนั้นเลยสร้างตัวเองขึ้นมาจากนั้น แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าการควบคุมได้การแบบ 100% control ควบคุมได้ 100% direct ได้ 100% เสพในความที่เป็น craftsmanship พยายามที่จะลับคมความคิดสร้างสรรค์ โดยการใช้อาจจะเป็น ChatGPT อะไรช่วยก็ได้ แล้วคุณ deliver งานออกมาเป็นงานที่สร้างสรรค์โดยคุณ โดยเครื่องมือที่คุณใช้ hard skill วิธีการสร้าง value ต่อคนดูต่อผู้ชมเนี่ย มันก็เป็นอีกเส้นหนึ่งคือแต่ละเส้นทางมีวิธีการสร้าง value ไม่เหมือนกัน คุณจะต้องดูในตัวอย่างแบบอย่างนะ ดู role model ในคนในแบบที่คุณต้องการที่จะไปถึง แล้วก็ develop ตัวเองไปทางนั้นเลย ไม่ได้จำกัดว่าจะเป็น tool อะไร แล้วอันนี้เป็นในมุมที่ผมอยากจะพูดให้ท่านได้เข้าใจว่าสุดท้ายแล้ว artist ในสาย hard skill จะถูกเครื่องมือ AI แทนที่หรือเปล่า นะครับ แล้วท่านล่ะคิดยังไง ถ้าท่านเป็นหนึ่งในคนทำงานที่อยู่ในสายผลิตเหมือนผม แสดงความคิดเห็นของท่านได้เลยว่าท่านเอา AI ไปใช้อะมันช่วยท่านได้ไหม หรือมันทำให้งานงอก มันช่วยลูกค้าของท่านได้ไหม หรือว่ามันทำให้เสียเวลามากขึ้น หรือว่าถ้ามันทำงานได้ดีมากๆ ท่านเขียนเคสของท่านไว้ได้เลยครับ เพื่อที่ใน community ของเราจะได้ความรู้ที่พอกพูนกันขึ้นไปเรื่อยๆ วันนี้ผมอาจารย์พรจาก Right CG ลาไปก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ